สวัสดีครับ FC แฟนช่องของปู่เยี่ยมพารวยอ้าว ไม่มีอะไรจะพูดเลยนะปลื้มใจนะเพราะว่า FC แฟนช่องเชียร์จังบอกว่าลุยเลยลุยเลยลุยเลยนะ ป้านางนครพนมบอกว่าชอบนะ หลายคนนะ ชอบกันจังนะทางต่างประเทศก็เชียร์เหมือนกันคุณหนูจีนนะ อยู่ที่นอร์เวย์บอกว่าหนาวจังปู่เยี่ยมอยู่ทางนี้มันหนาวว่าอย่างนั้นนะครับ เชิญเชิญครับผม โอ้แต่เนียงมาแต่ทางไหนน้ำบานนี่ <laughs> มาจากไหนละตาได้บ่ได้จากตัวบ่
มาจะใส่เบ็ด นั่นพอตัวหนึ่งพอได้ปน
โอ้ยนะเอานั่งก่อนเดี๋ยวอัดคลิปจากหน่อย
โอ้ย
นะครับโอ้แต่เนียงก็พอดีมาเยี่ยมมายามถามข่าวนะ เห็นกันอยู่นี่แหละนะฮะปู่เยี่ยมพารวยก็
โอ้ ย
พาชมตัวเลข กันสักหน่อยนะฮะ ในงวดนี้เรามาตามกันเลขดู10ให้หน่วยดูหน่วยให้10แล้วฮะ เลขชุดนี้ปู่เยี่ยม ทำ แล้วมันเข้านะ เขียนไว้แล้วแต่จะ mark ให้ดู นะครับผม มีที่ mark ให้ดูนะ งวด405นะงวดนี้ เราตั้งนี่เราตั้ง405ลงมาเลย110หน่วยนี่ตั้งลงมานี่นะนี่นะ405เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม405เอาหลักหน่วย เดินหน้าไป4ตัวครับ1 2 3 4นะ เรา2ตัวสุดท้ายนี่นะ มันจะมาหน่วยนะฟ้องไว้เลยมาหน่วย จากหลัก10นะ40นะเดินไปนะ เดินถอยหลังนะ ตัวถอยหลังเนี่ยก็จะมาหลัก10นะ ดูหลักหน่วยนะหลักหน่วยเดินหน้า5 6 7 8 9นะ8 9นะฮะ ตัวนี้ขอเป็น5ตัวดีกว่านะครับผมตัวนี้มันจะไปติดที่ตัวไหนฮะ5 6 7 8 9 0นะฮะ ขออีกตัวนะเป็น0นะเป็นตัวที่5แล้วกันนะฮะ แต่ว่า890เนี่ยมันจะมาที่หลัก10นะฮะ ในหลักหน่วยเดินหลักหน่วยนะหน่วยถอยหลังนะ3 4จะไปติดที่หลัก ไหนครับผมหลักหน่วยนะ10ตรงนี้พอดี รับชมครับผม3 4ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ผลออกนะออก594นะหลักร้อยนะ2 3 5 6เนี่ย4นี่อยู่ตรงกลางใช่ไหม ติดที่5หลักร้อยนะครับผม594นะติด5หลักร้อยเอาดูหลักร้อยวาง4ตัวจะหลุดไหมนะ ผลปรากฏว่าเลขออกที่594หลักร้อยก็ตามมาเข้าที่5แล้ว1ตัว94เข้านะ34เข้าหน่วยเข้าไหม34เข้านะครับผม ขีดให้ดี ขีดให้ดูก่อนเข้าปัง34นอนะ89เข้าไหมเข้าสอนะ หลัก10เข้าไหมเข้านะ หลักร้อยเข้านะร้อยร้อยเขียนร้อยตรงนี้นะ รอ ร้อยเข้านะหน่วยเข้า10เข้านะ เรามาตามงวดต่อไปนะ594นะครับผม94เดินหน้าไป4หลักนะ2กับ3จะต้องมานะ ถอยหลังนะ9หลัก10ถอยหลังได้7กับ8นะ ให้ระวังไว้เลย7กับ8มีโอกาสมามากเพราะว่ามันชนกับหลักหน่วย4 5 6 7 8ครับชนตรงนี้ครับผม หลักร้อยวางที่3 4นะ ตัวมันเอง5ตัวเดิมแล้วก็6 7นะครับผม เราตามมาดูว่า มาเข้าที่ตัวไหนนะ2 3ที่เลขที่เห็นเข้าไหมเข้านะเข้าหลักหน่วยเนาะเข้านอนะ เขียนไว้เลยนะครับผม5 6 7 8ตัวหนึ่งที่จะมาคือ9นะฮะ เราเอา7 8 9ลองนะตัวนี้เข้าไหมเข้าหลัก10นะ เข้าสอนะ7 8ชนกันนะเข้านะที่หลัก10แล้วก็หลักหน่วย หลัก10ถอยหลังได้8กับ7หลักหน่วยเดินหน้า5 6 7 8ชนกันเข้านะ2 3ที่หลักหน่วยถอยหลังก็เข้าเหมือนกันนะครับผม จะสังเกตเห็นว่าเราก็จะได้ตัวเลขมาที่5 8 3นะฮะ เลขล่างที่42เรานำ543มาตั้งนะ FC แฟนช่องเห็นแล้ว จะชอบใจแล้วนะครับสูตรนี้ เข้าปังปังเอาเลข8นะนับไป4ตัวครับ9012ปู่เยี่ยมจะมาที่12นะจะต้องมาในงวดถัดไปนะฮะ นี่นะ1 2นะ6 7หลัก8นะฮะ6 7หลัก10เรามาร์กไว้มันน่าจะมาไม่มานะครับผม มาเข้าเอาที่3 2นะงวดนี้แต่ว่าหลักหน่วยที่เราได้เข้าตรงๆนะฮะ1กับ2ต้องมาหน่วยนะ เข้านอนะ ปัง น่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม หลัก3หลักร้อย300เข้าไหม3 4 6 7เข้าครับผม เข้าที่หลัก3ตัวนี้นะ เรามาดูหลักหน่วยนะ หน่วย3นะเลขที่มาคือ1 2 3 4 5 1 2 3อยู่กลางนะตัวมันเอง4 5 6 7นะ หลักหน่วยก็มาเข้าที่หลัก10ได้นะ เข้าสอ เข้าตรงเลข3นี่นะ แต่ว่ามันจะเข้า6 7ไม่เข้าเข้าตรง3นะ ก็ถือว่าเข้านะปังหลักร้อยปังนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เรามาตามงวดต่อไปครับผม ปู่เยี่ยมจะเขียนให้ดูงวดต่อไปนะสูตรดู10ให้10หน่วยแล้วรวยนะ จะเข้าที่ตัวไหนครับผม เดี๋ยวปู่เยี่ยมจะขีด ให้เห็นชัดเจนก่อนนะ ดู10ให้หน่วยนะ เป็นสูตรได้นะเนี่ยนะจะตั้งชื่อว่าไงดี สูตรดู10ดู10ก็ดูหลัก10นั่นแหละ ให้หน่วย หน่วยตัวเดียวปังปัง นะฮะ งวดวันที่1 กย65นะฮะ16นะครับผม16 กย65ก็16กันยงนั่นแหละ เดี๋ยวจะขีดให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวงวดหน้าเรามาดูกันว่าเลขจะเข้าไหม ในชุดนี้นะฮะ332นะฮะ กับ83
ยัง
332เรามาตามกันนะครับว่า332กับ83นี่จะมาตัวไหนนะฮะ ขั้นแรกนะฮะจับตาดูให้ดีนะครับผม เราก็ต้องวางที่ 3 3 2นะฮะ เลข3หลักร้อยเดินหน้าไป3กับ4 5นะฮะ ถอยหลังไปว่ากันนะเอาหลัก10 3เดินไปเลยนะครับผม3แล้วก็4 5 6 7เราได้ที่6 7นะฮะเลขหลัก2เดินไปเลยนะ3 4 5 6นะฮะ หลัก2ถอยหลังนะได้ที่1กับ0นะฮะ2แล้วก็1 0ใช่ไหม หลัก3ถอยหลังก็2 2กับ1ใช่ไหม3 2กับ1นะฮะ3ก็ตัวนี้ก็เหมือนกัน2กับ1นะถอยหลังลงมาอ่ะ กูจะไปขีดเส้นใต้นะปรืด เราก็จะได้ตัวเลขออกมานะ จับตาให้ดีนะ FC แฟนช่องอย่าเพิ่งกระพริบ มันเข้าจอหรือเปล่า <laughs> แต่เยี่ยมมันไม่เข้าจอจะว่าเอา ผมจะมาร์คให้ดูตัวเลขนะ4 5 6 7นะสองหางนี้จะต้องมา1ตัวนะฮะ เรามาใส่กับตัวไหนครับผม ตัวรับของมันอยู่ตรงนี้นะ1 2นะ ดูหลักหน่วยครับ สมมติว่าหลักหน่วยเพิ่มไป1แต้มนะ เราจะได้ที่5 6 7นะเพิ่ม5 6ก็เป็น7นะ7นะ7นะไม่ใช่0นะฮะ เราจะมาร์ค5 6ไว้ให้นะ5 6จะต้องมา1ตัว นะ ทางนี้ก็หลักหน่วยนะ0 1ก็จะต้องมานะ6 7ก็จะต้องมา ตกลงเราก็จะได้หลักเลขออกมานะครับดังนี้นะครับผม6 7ติด1ตัวนะฮะ จะได้ที่1617นะเขียนไว้เลย1617นะฮะ26 27ไม่ประมาทกลับได้นะฮะ61 71 62 72นะ ถ้าเราได้เม็ดเดียวนะ เราก็เอาหลักร้อยนี่มาใส่นะเอา1เอา2แล้วก็4กับ5มาใส่นะ เลขทั้งหมดทั้งมวลนะชอบตัวไหนครับผมใครชอบ16จัดไปเลย ใครชอบ17จัดไปใครชอบ26ใครชอบ27นะ61 71 62 72นะฮะ6 7จะต้องมา1ตัวนะฮะ0 2แล้วก็1จะต้องชน1ตัวฉะนั้นตัวเลขน่าจะจับตามองมากที่สุดก็คือ เลขชุดที่ติด1นะ16 6 1 71 17เอาแคบเข้ามาแล้วครับผม ขอเม็ดเดียวปู่เยี่ยม ไว้แต่นี้ยังมักตัวใด 16 61 71 17
เฮ็ด เฮ็ดไปเลยเฮ็ดไปเลย
ทำไปเลยโอ้ถ้าไปถึงเลยก็ไกลมากนะครับผม ไปแล้วเสียค่ารถกลับมาอีก สมมติว่าปู่เยี่ยมชอบนะ ปู่เยี่ยมจะบอกว่าชอบ61แล้วครับผม ถ้า61ก็จัดหนักไปเลยหลักร้อยหยิบมาใส่เลยหลักร้อยนะ หลักร้อยก็1 2 4 5เนี่ยมาใส่นะ ร้อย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 เขียนไว้ตรงนี้นะ1 2 4 5วางเม็ดเดียวที่461เป็นไร261 461 561 161จะมาได้ไหมนะเขียนไว้161มีแค่นี้นะครับผม ในชุดที่มีชื่อว่าสูตรดู 10ได้หน่วยFC แฟนช่องใครชอบขีดเขียนนะป้านางนครพนมก็นำไปเขียนลองดู นะครับผมชอบมากชอบมากว่างั้น สูตรปู่เยี่ยมง่ายๆเบาสมองไม่ยาก อำลาพาจากกันนะครับ ในคลิปนี้ไปแล้ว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 